เดินเฉยๆก็เหนื่อยอยู่แล้ว <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณนะฮะ นี่แหละ คนทำนาก็เป็นแท็กซี่แหละ ข่อยยิ่งลง ยิ่งปีนี้ลงแบบ ลงเรี่ยวลงแรงเยอะกว่าทุกปีนะ อืม ลงเรี่ยวลงแรงเยอะกว่าทุกปี ทุกปีจะเป็นพ่อนำหน้านะ ลูกตาม เห็นไหมทุกคนมันเริ่มเขียว มองใกล้ๆมันจะเริ่มเขียว ขยองขยงเลยเห็นไหม เริ่มเขียวแล้วนะฮะ ตัวไหนที่สมบูรณ์ก็จะเขียวงามไวนะฮะ หมายถึงว่าได้แบบจังหวะช่วงเขาดีเนี่ย ได้น้ำปุ๊บน้ำลดปั๊บงอกปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอันไหนที่แช่แล้วก็ยังเป็นแบบอ่อนเพลียเรียแรงอยู่เงี้ย เพิ่งมี มีรากงอกอะไรเงี้ย เนี่ยอันนี้น้ำเพิ่งลดเนี่ย น้ำเพิ่งลดก็หว่านซ้ำลงไปอีกก็ยังไม่เกิดอะไรเงี้ย เออ มันเป็นอย่างนั้นนะทุกคน อืมหวังว่ามันคงจะ perfect นะ อ่ะ thank you my friend สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ โอ้โห ดูหน้าฉัน Thank you my friend <laughs> หมวกมันค่ะผม <coughs> Thank you ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้แหละ See you again นะสุข <laughs> พูดผิดพูดผิด คือลิ้นชอบจะพันกันอยู่เรื่อยเลย เนี่ยนะไม่ได้ใส่โม่งไม่ได้ใส่อะไรนะไม่ได้กันดงกัน ไม่ได้ใส่แบบโม่งเมิ่งเบิ้ลเบิ้ลอะไรเนี่ย แล้วก็ตัดหน้าแต่งหน้าจัดเต็มมาอย่างเงี้ย คิดดูสภาพฉัน เป็นนางฟ้าตกสวรรค์ <laughs> ฮิว ช่วยแม่หน่อยน้องมาซ้อนมอไซค์ช่วยชวนแม่หน่อยน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะพาไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์บืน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  พี่สอนน้อง บิดพี่สอนน้องบิดพี่สอนน้องบิดบืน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  ลมพัดวีวี ลมบ่ได้พัดแต่ความเหงามาเกาะกินใจ รวมๆแล้วก็โอเคอะ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องเขิน ก็พูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์ มากมาย โอเค โอเค my friend thank you all thank you ขอซูมตรงนั้นดูหน่อยขี้เกียจเดินไปละ เออ ตรงนั้นก็ออกไม่เยอะ แต่เราก็หว่านผิวๆไปอยู่นะ หว่านซ้ำผิวๆไปอยู่ กลัวว่ามันจะออกมาเยอะนั่นแหละ อ่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ก็คงจะจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็มาดูความคืบหน้าของนาปังที่เราได้ทำลงไปเนาะทำไม่ว่าจะเป็นการพาทุกคนมาดูการหว่านข้าว เอ่อ การ เอ่อ อะไรนะ แช่ข้าวปลูกเพื่อจะนำเมล็ดพันธุ์มาหว่าน หรือหรือว่าวิธีการ เอ่อ เป่งน้ำออกจากนาหรือระบายน้ำออกจากนาอะไรประมาณนี้นะ ก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะยังไงแล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะคะ หวังว่าจะเป็น ประโยชน์ไม่ประโยชน์ก็บันเทิงนะคะ สบายหูสบายตากับธรรมชาติท้องทุ่งนานะ เจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีคุณรัตนกุลนะคะ สวยขอบคุณมากค่ะที่ชมนะคะ ชมบรรยากาศใช่ไหมอ่ะวันนี้แต่งหน้าจัดเต็มนะ ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆหน้าตานี่ปูดบวมเหมือนตาโตไหมจริงๆตาบวม อ่ะขอบคุณมากเลยนะคะฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราจะมาดู วิถีชีวิต <laughs> ของสาวคนนี้กันว่าการทำนาของในปีนี้ของคำนาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวได้มีโอกาสจะพาไปดูสวนด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ See you again the next vlog. Bye bye.